เราแต่ละท่าน เป็น ผู้ที่ขนขวาย ในการ ทำหน้าที่ทำอาชีพ ทำงาน ที่แท้จริงของ เราเอง โดย ผู้ที่ ทำงานทำหน้าที่ ทำอาชีพที่แท้จริงของตนเอง จะเป็นผู้ที่อยู่ในสภาวะ รุกเข้าสู่วิกฤต เพื่อแก้ไขวิกฤต ให้วิกฤต ของชีวิตหมดไป ผู้ที่เป็นผู้นำเป็นผู้ที่ จะต้อง ให้ ความสุขความสำเร็จ ของชีวิต กับผู้อื่น ผู้ที่ให้มาก จะเป็นผู้นำ ที่มากขึ้นไปเรื่อยๆ ตาม จำนวนตามปริมาณที่ให้ ความสุขความสำเร็จ ชีวิตให้กับตัวเองให้กับผู้อื่น เราจึงต้อง ทบทวน ตัวของเราเอง ในแต่ละท่าน ว่า ชีวิตของเรา เกิดมาจากไหน เกิดมาเพื่ออะไร มีเป้าหมาย ของชีวิต เพื่อ ให้เกิดสิ่งใด ก็จะต้องทบทวน ให้เป็นปกติ เพื่อที่จะ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เพื่อทำงานทำหน้าที่ทำอาชีพ ของเราเองให้สมบูรณ์ ผู้ที่ไม่รู้ว่าเกิดมาจากไหน ดำรงชีวิตอยู่เพื่ออะไร มีเป้าหมายชีวิต เพื่อที่จะให้เกิดสิ่งใด คำตอบทั้งหมด อยู่ณตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ผู้ที่ ยังไม่นึกคิดรับรู้ จดจ่อณตำแหน่ง ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร คือผู้ที่ยังไม่ ขนขวายที่จะรู้ว่าเกิดมาจากไหน ดำรงชีวิต อยู่เพื่ออะไร มีเป้าหมายของชีวิตเพื่อจะ สร้างสิ่งใด ซึ่งจะพบ ให้เห็นในยุคของกาขาว ที่คนสัตว์สิ่งของบางส่วน ไม่รู้ ว่าชีวิตเกิดมาจากไหน ดำรงชีวิตเพื่ออะไร มีเป้าหมายในการสร้างสิ่งใด คนสัตว์สิ่งของ ในส่วนนี้ มีธรรม โลภโกรธหลงซึ่งเป็นธรรมที่ทำให้เป็นผู้ไม่รู้ ไม่ตื่นไม่เบิกบาน ไหลเวียนอยู่ในตัว ไม่รู้ถึง สภาวะผิดปกติ ที่เกิด ขึ้น อยู่ตลอด ไม่รู้ถึงสภาวะปกติ ของชีวิตเป็นอย่างอยู่ ที่จะต้องเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน จะต้องยิ้มแย้มแจ่มใส ปิติเบิกบานกว้างขวาง ไม่อึดอัดคับแคบ คนสัตว์สิ่งของที่ เป็นหัวหน้า ต้น BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นผู้นำ สร้างที่สุดแห่งธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นผู้ที่ ทำหยุดตัวสำเร็จณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรเป็นปกติ เป็นพระผู้สร้างพระผู้เลี้ยงผู้รักษา เป็นหัวหน้าเป็นต้น BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นหัวหน้าเป็นต้นนำชีวิต ของคนสัตว์สิ่งของทั้งหมด ให้สุขเจริญสำเร็จชีวิตยิ่งขึ้นไป ดังตัวอย่างของ ครูบาอาจารย์ของเรา ที่ท่านอยู่ใน ฐานะ ของ พ่อ แม่ผู้ให้กำเนิด ผู้เลี้ยงผู้รักษา ที่ควบคุมบังคับสั่งการ สร้างเลี้ยงรักษา คนสัตว์สิ่งของทั้งหมด หัวหน้าต้น BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลทุกท่าน อยู่ในฐานะของ พ่อแม่ เป็นผู้สร้างเป็นผู้เลี้ยงรักษา ควบคุมบังคับสั่งการ คนสัตว์สิ่งของทั้งหมด ให้มีความสุขเจริญรุ่งเรืองให้เป็นผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ให้ยิ้มแย้มแจ่มใสปีติเบิกบานกว้างขวาง โดยอยู่ในฐานะของ พ่อแม่ เป็นผู้สร้าง เป็นผู้เลี้ยงผู้รักษา เป็นผู้ควบคุมบังคับ สั่งการ ไม่ให้ ทำโลภโกรธหลง เข้ามาครอบงำ คนสัตว์สิ่งของ ให้ผิดปกติ ไปจากสภาวะสุขเจริญสำเร็จชีวิต หัวหน้าต้น BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นผู้นำสร้างที่สุด แห่งธรรมของ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อยู่ในฐานะของพ่อแม่ คนสัตว์สิ่งของทั้งหมด สร้าง เลี้ยงรักษาบังคับควบคุมสั่งการ คนสัตว์สิ่งของทั้งหมด ในการควบคุมบังคับสั่งการ สร้างเลี้ยงรักษาจากตำแหน่ง ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีรักเอื้ออาทรปลอดภัย อโหสิกรรม ให้กับคนสัตว์สิ่งของทั้งหมด ที่อยู่ในฐานะของลูก ฐานะของ ผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบาน หัวหน้าต้น BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างที่สุดแห่ง BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีรัก เอื้ออาทรปลอดภัย อโหสิกรรม ให้กับคนสัตว์สิ่งของทั้งหมด ให้กับตนเอง ไม่ให้ทำโลภโกรธหลง เข้ามาไหลเวียน ในตัว ของคนสัตว์สิ่งของ ไม่ให้ครอบงำคนสัตว์สิ่งของ ทำให้ชีวิตเป็นยังอยู่ผิดปกติ มีทุกข์ ไม่สุข ไม่เจริญไม่สำเร็จชีวิต ผู้เป็นหัวหน้าต้น BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรสร้างที่สุดแห่งธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อยู่ในฐานะพ่อแม่ ที่รักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยโหสิกรรมให้กับลูกๆทั้งหมด ที่เป็นคนสัตว์สิ่งของ เป็นสภาวะปกติ ของผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ที่สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการ ให้ลูกๆซึ่งเป็นคนสัตว์สิ่งของทั้งหมด ไม่ถูกบังคับ ควบคุมจากธรรมโลภโกรธหลง ที่ทำให้ทุกข์ ทำให้ ไม่สุขไม่เจริญไม่สำเร็จชีวิต ทำหน้าที่ทำอาชีพ ทำงาน ของการ เป็นพ่อแม่ ที่สร้างที่เลี้ยงรักษาลูกๆอยู่ทุกอนุเวลา ไม่คลาดเคลื่อนเป็นผู้มี อานุภาพ สามารถสร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการ ลูกๆที่เป็นคนสัตว์สิ่งของ ให้สุขเจริญสำเร็จชีวิตได้ จากการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ฐานะของ หัวหน้า ต้น BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำงานทำหน้าที่ทำอาชีพสร้างที่สุดแห่งธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อยู่ในฐานะของพ่อแม่ ผู้ให้รักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม ซึ่งเป็นธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้กับลูกๆที่เป็นคนสัตว์สิ่งของทั้งหมด เป็นสภาวะปกติ อยู่ตลอดทุกอนุเวลา ดังที่ผู้รู้ ท่านได้ถ่ายทอดว่า ผู้ตรัสรู้แล้วเองโดยชอบ รัก คนสัตว์สิ่งของทั้งหมด เป็น แบบเดียวกับลูก ที่เกิดจาก ท่าน เป็นถ่ายทอด การทำงาน ทำหน้าที่ทำอาชีพ ทำงาน ของผู้ตรัสรู้ได้เองโดยชอบ ที่อยู่ในฐานะของพ่อแม่ ที่สร้าง ที่เลี้ยงรักษา ที่ควบคุมบังคับสั่งการ ลูกๆที่เป็น คนสัตว์สิ่งของทั้งหมด ให้เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ให้เข้าสู่สภาวะปกติ ยิ้มแย้มแจ่มใสปีติเบิกบานกว้างขวาง ไม่อึดอัดคับแคบ ดังนั้น หัวหน้าต้น BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณผู้สดจันทสโร ผู้ทำหน้าที่ทำงานทำอาชีพสร้างที่สุดแห่งธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณผู้สดจันทสโร อยู่ในฐานะพ่อแม่ ที่สร้างเลี้ยงรักษาบังคับควบคุมสั่งการ ลูกๆที่เป็นคนสัตว์สิ่งของทั้งหมด ให้ลูกๆทั้งหมด เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ตื่นจากไสยเวท ซึ่งเป็นธรรมโลภโกรธหลง ให้หลุดออกจากการถูกหลอกลวง ให้รับเป็นเส้นทาง เดิน เป็นสื่อนำเป็นท่อทานให้กับธรรมโลภโกรธหลงได้ไหลเวียน คิดทำให้ชีวิตเป็นยังอยู่ ไม่สุขไม่เจริญไม่สำเร็จชีวิต ให้กลับมา สู่สภาวะปกติ เป็นผู้ที่ยึดมั่นถือมั่น ไม่ปล่อยวางศรัทธาเลื่อมใส ในธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ยึดมั่นถือมั่น เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทาน ให้กระแส BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรไหลเวียน ในวงจรจุดเป็นตัวสำเร็จ อย่างสมบูรณ์จากตำแหน่ง ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทุกอนุเวลา เพื่อรักษา ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รักษา ศูนย์กลาง หยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ของ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รักษาศูนย์กลางดวงกลมย่อยทุกหน่วย BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รักษานิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ครอบคลุมอย่างสมบูรณ์ทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ สร้างยุติธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรเกิดที่สุดแห่งธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นยุคชาวศิวิไลที่สมบูรณ์ ตลอดไป